อันนี้คือความรกนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ครับใครอยากจะจัดบ้านก็จัดไปพร้อมกันได้ เริ่มเลยครับ
ก็พอทำไปสักพักผมก็แยกออกมาได้แล้วครับว่าอะไรเป็นอะไรนะ อันไหนทิ้งอันไหนเก็บเนี่ยแยกได้แล้ว คือผมเนี่ยไม่อยากทิ้งของไปเฉยๆครับ อยากจะให้ของที่ทิ้งเนี่ยได้รีไซเคิลด้วย แล้วคนที่เราจะมั่นใจว่าเขาจะเอาไปรีไซเคิลแล้วเกิดประโยชน์จริงๆก็คือร้านรับซื้อขยะเนี่ยแหละ
สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่คือเป็ดเป็ด ทีวี มาครับคลิปนี้ผมจะมาจัดบ้านครับนี่จริงๆคือเคยเปิดไปรอบหนึ่ง รอบนั้นประมาณว่าแบบจะจัดต่อเนื่องเลยจะจัดรอบนู้นเก็บกระดาษเก็บอะไรแต่เผอิญว่าก็ลากยาวมาจนถึงเนี่ยกลางปีก็อึ๊บผมให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกัน อันนี้คือความรกนะครับนี่ อาจจะดูแบบเฮ้ยบ้านขยะหรือเปล่าพี่แต่บอกเลยไม่มีขยะนะเนี่ยเป็นพ็อปเป็นอุปกรณ์ทำคลิปนะครับ <laughs> บางอันก็ไม่ใช้ เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่แบบ ผมเก็บมาอย่างอันนี้ก็คือทำคลิปฟองดูชีสนะครับเห็นไหมที่ผมบ่นช่วงหลังอะว่าแบบเอ้ยของมันรกมันไม่มีที่เก็บอันนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์เป็นแบบเนี่ยกระบอกวิปครีมนะทำผลไม้ซ่าใช่ไหมมี นี่กาน้ำมีนู่นนี่นั่นอะ ของทำคลิปซะเยอะแต่ว่ามันพอมันไม่เกิดการจัดระเบียบมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยนะปกติ หรือเปล่าไม่ปกติหรอกผมว่าดองไว้เยอะปกติผมจะเคลียร์เรื่อยๆแต่ว่าอันนี้ทิ้งไว้นานเกินครับผมก็วันนี้จะมาเคลียร์แล้วก็หลักๆเลยนี่ตรงนี้จะเอาออกแล้วก็ทำเป็นออฟฟิศเอาตรงนี้ออกมาเลย นะครับนี่ก็จะมีโต๊ะตรงนี้เป็นโต๊ะออฟฟิศ1อันแล้วก็จะมีโต๊ะอีกสักตัว2ตัวเนี่ยครับก็จะมีน้องมาตัดงานตรงนี้นะครับ ก็ต้องเคลียร์ออกก่อน นะเดี๋ยวผมมีเคลียร์ไปแล้วบ้างตรงนี้คือ ขยะที่เก็บไว้นะครับเคลียร์ไปแล้วก็รอทิ้งพร้อมๆกันก็เดี๋ยวเริ่มเลย สำหรับคลิปนี้ครับใครอยากจะจัดบ้านก็จัดไปพร้อมกันได้เริ่มเลยครับ นี่กระบอกแอลกอฮอล์ทิ้งไป อันนี้ยังเหลืออยู่
ก็ของพวกนี้ครับเป็นของของผมนะ แต่ว่ามีครึ่งหนึ่งที่ผมมันไม่ได้เป็นคนจัดเก็บเองเรียกว่าตอนแรกมันอยู่ที่หนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็มีคนมาย้ายที่ให้ทำให้หมวดหมู่ต่างๆอ่ะมันโอ้โหมัน mix กันมั่วกันแบบทวีคูณเข้าไปอีกครับ ซึ่งสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือการแยกหมวดหมู่ หมวดหมู่ก็ต้องแยกตามประเภทใช่ไหมครับ ประเภทแรกก็คืออันไหนทิ้งอันไหนเก็บ วิธีการแยกก็ไม่มีอะไรมากครับรื้อของลงมา อันไหนที่มันมั่วๆไหนมันสุ่มๆกันอยู่ก็รื้อลงมาแยกให้ออกว่าอะไรเป็นอะไร แล้วเราก็มาพิจารณาดูว่าเฮ้ยชิ้นนี้เอาชิ้นนี้ไม่เอาชิ้นนี้คืออะไรชิ้นนั้นคืออะไรถ้าระหว่างนี้เราแยกประเภทได้แล้วก็แยกคร่าวๆไว้ได้ครับ เช่นกองนี้เป็นของสะสมกองนี้เป็นของใช้กองนี้เป็นของที่เรากำลังจะใช้ในอนาคตกองนี้เป็นของที่เรา ไม่น่าได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็พอทำไปสักพักผมก็แยกออกมาได้แล้วครับว่าอะไรเป็นอะไรนะ อันไหนทิ้งอันไหนเก็บเนี่ยแยกได้แล้ว ผลที่ได้เนี่ยก็คือพื้นที่ยังไม่โล่งหรอกแต่ว่าสะอาดตาขึ้นครับ ไม่ได้แบบกองสุมๆบังตาดูมั่วไปหมด ที่สำคัญคือเราแยกหมวดหมู่ได้คร่าวๆแล้วครับ
ทุกคนผมเก็บแล้วครับ <laughs> ได้ประมาณนี้ นี่ คือมันเป็นของที่แบบผมใช้นะส่วนใหญ่ แต่ว่าพอมาดูดีๆแล้วครับ มันก็จะมีส่วนที่เป็นขยะด้วย แล้วก็ส่วนที่เป็นของที่ต้องเก็บไว้ใช้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งขยะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนี้ อันนี้คือกองขยะนะครับ อันนี้เป็นสุกี้หม่าล่าหมดอายุ อันนี้สายไฟขัดในชาร์จไม่ได้เสียเนี่ยสายไฟขาดขวดน้ำที่เก็บไว้ใช้ ขยะมันก็ทิ้งง่ายนะ มันหาทิ้งง่าย แต่อันที่ต้องเก็บเนี่ย เยอะดูว่าผมเก็บอะไรบ้าง สีเทียนซื้อมาใหม่ๆเลยยังไม่ได้ใช้ อันนี้ของสะสมนะ กระป๋องวันพีซนะครับ แล้วก็ของที่ใช้ทำคลิปแล้วอะไรครับ อันนี้ของที่ใช้ทำคลิป ทามิยานะครับ อันนี้พวกแบบของที่ออกแบบแล้วไม่ได้ใช้ นี่ไมโครโฟน100 บาท อันนี้ของพวกคลิปใหม่ๆที่ว่าอยากจะใช้แต่ยังไม่ได้ใช้นะ อันนี้จะปั้นหน้ากาก แล้วก็แก้วไวน์กระเป๋าพัง แล้วก็มาดูฝั่งนี้ อันนี้ controller นะครับ หน้ากากจะเอามารีวิว อันนี้ <laughs> อันนี้อุปกรณ์ทำชีสนะ ก็ต้องหาที่เก็บ อาจจะเก็บใส่นี้ นั่นแหละ ถ้าหาที่เก็บได้วางเป็นระเบียบได้ แล้วก็เอาเตียงนี้ออก จากนั้นก็หาโต๊ะมาลง ก็ความยากมันคือการตัดสินใจเว้ย ว่าแบบอันนี้ทิ้ง อันนี้เอา อันนี้ใช้ไม่ใช้ แล้วก็ขั้นตอนการที่แบบไปทำความสะอาดให้มันกลับมาใช้ได้อะไรเงี้ย อันนี้ยาก อาจจะแบบทำใจเยอะมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ การตัดสินใจมันใช้แรงเยอะใช่ไหม ถ้าเกิดทุกคนได้ลองแบบตัดสินใจดูหรือว่าได้งานตัดสินใจอะไรสักอย่างนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ใช้แรงเยอะ นั่นแหละ ก็เพื่อความง่ายนะ อันไหนที่ตัดสินใจไปแล้วเราก็จะทิ้งเลย นี่ เดี๋ยวผมจะเอากองขยะพวกนี้ไปทิ้ง ทีแรกว่าจะเอาไปขาย มันมีกองเหล็กโลหะอะไหล่รถอยู่ ผมจะเอาไปขาย แล้วก็พวกกล่องกระดาษเนี่ยเอาไปขาย ตามด้วยถุงพลาสติก bubble เนี่ย ไม่รู้ว่าเขารับขายยังไงมั่งนะ แต่ bubble น่ะเขารับขาย แล้วก็มีโฟมอะไรเงี้ย เอาไปขายได้นะเขารับซื้อ แต่ว่าความสำคัญคือต้องแยกประเภทให้ถูก อันเนี้ยไอการแยกเนี่ยลำบากเหมือนกันนะ เพราะประเภทเขาก็จะละเอียด เช่นแบบโลหะ อันนู้น อันนี้ อันนั้น ผมคงขายรวมๆครับโลหะ เพราะว่าแยกไม่ถูกเหมือนกัน ก็ขั้นต่อไปง่ายสุดของผมก็คือแยกของที่เอาไปทิ้ง เพราะว่าตอนนี้เราแยกได้แล้ว อันไหนของใช้ อันไหนของไม่ใช้ อันไหนของทิ้ง ก็แยกไปก่อนแล้วเดี๋ยวหาที่วางเนี่ยไป
ขั้นตอนต่อมาเนี่ยพิเศษหน่อยครับ คือผมเนี่ยไม่อยากทิ้งของไปเฉยๆครับ อยากจะให้ของที่ทิ้งเนี่ยได้รีไซเคิลด้วย คือก็ไม่ได้แบบอยากสร้างขยะครับ ซึ่งวิธีการที่จะลดขยะได้อย่างมั่นใจมากกว่าการทิ้งทั้งหมดลงถังขยะรีไซเคิลเนี่ยก็คือการแยกประเภทขยะครับ เพราะการแยกประเภทขยะจะทำให้สิ่งที่เราทิ้งอะครับเอาไปใช้ต่อเอาไปรีไซเคิลได้ง่าย แล้วคนที่เราจะมั่นใจว่าเขาจะเอาไปรีไซเคิลแล้วเกิดประโยชน์จริงๆ ก็คือร้านรับซื้อขยะเนี่ยแหละ ซึ่งเขาจะมีไกด์ให้เราแล้วครับว่าเขารับซื้ออะไรบ้าง แยกเป็นหมวดหมู่ให้ด้วย ว่าขยะประเภทนี้รับราคาเท่าไหร่ ขยะประเภทนี้รับราคาเท่าไหร่เราก็ไปดูหมวดหมู่ตามเว็บเขาได้เลยครับ ซึ่งผมก็แยกขยะตามหมวดหมู่ของเขาไปนะครับ
เก็บขยะเสร็จแล้วนะครับ ผมแบ่งเป็นอันนี้คือโฟมก็ขายได้ เดี๋ยว แยกขยะอีกแล้ว คือจริงๆอ่ะหลายๆอย่างขายได้ดีเลยนะ ได้ราคาด้วย แต่ว่าประเด็นคือต้องแยกขยะให้เป็น ถ้าเกิดแยกขยะไม่เป็นเนี่ยมันจะขายได้ไม่แพง หรือว่าบางทีเขาก็ไม่ได้รับซื้อเลยครับ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้เรื่องการแยกขยะแบบละเอียดอะว่าเป็นโฟมสะอาด เป็นเนี่ย เป็นขวดเพชร เป็นอะไรเงี้ย สำคัญนะ แก้วนี้ก็จะเอาไปขายครับ <laughs> ไม่รู้ว่าขายได้แบบ เยอะหรือว่าผมมีไม่เยอะนะ แล้วก็ มันจะมีถุงพลาสติกที่มันเสื่อมๆอะครับ เสื่อมๆหมายถึงแบบฉีกได้อะ แบบที่มัน เนี่ยเปาะไปหมดแล้ว พวกนี้คิดว่าจะใช้ซ้ำไม่ได้นะ ก็ต้องหาที่ระบาย แล้วก็ อันนี้คือบับเบิ้ลขายได้ 2-3 บาทนี่แหละ แต่ว่า ความตั้งใจคืออยากให้มันไปรีไซเคิลนะ ไม่อยากให้เป็นขยะ แล้วก็อันนี้สายไฟหมดเลยผมไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่า แต่ว่าทองแดงข้างในอ่ะขายได้แน่นอน ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับซื้อไหมเนอะแต่ว่า <laughs> ถ้าต้องมาปอกเอาทองแดงข้างในผมก็ขี้เกียจ ก็ลองเอาไปขายดูก่อน ถ้าเกิดขายไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยทิ้ง แล้วก็กล่องใหญ่นี้เป็นกล่องกระดาษ เป็นกระดาษคาสีครับ ประมาณนี้ผมเดาว่าไม่น่าแพงมาก โฟมก็ไม่แพงเพราะมันเบา กระดาษคาสีก็ไม่แพง พลาสติกยิ่งถูกใหญ่เลย ส่วน ขวดนี้ก็ไม่แพงนะ จะมีหวังได้ก็พวกที่เป็นอะไหล่รถยนต์ ก็จะมีแบบช่วงล่างที่ไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ให้มา ผมก็ไม่รู้ไปไหน <laughs> ก็ไปขายร้านขายของเก่า จริงๆไปขายเซ็งกงอาจจะได้ แต่ว่า ไม่รู้ละ เอาสะดวกแล้วก็เน้นว่าขยะที่เกิดขึ้นน่ะได้รีไซเคิลประมาณนี้ครับ
พอแยกขยะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็พยายามเก็บของต่อไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่ง
โอเคก็ผมพยายามเคลียร์เท่าที่ได้แล้วนะแต่ว่าคือมันยังมีขยะอยู่มันยังดึงไม่ออกครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาขยะไปขายก่อนแล้วก็ มันน่าจะมีพื้นที่ให้วางของจัดของอะไรง่ายขึ้นพรุ่งนี้ เก็บแบบชั่วคราวก่อน ก็คือวางหมกๆไว้เหมือนเดิมก่อน อ่ะสรุปหน่อยครับทุกคน <laughs> โฟมขายไม่ได้แล้วก็ได้ทั้งหมดมา206 บาท พวกถุงพลาสติกนี่ได้ประมาณ 1.7 บาทนะครับแล้วก็ขวดเพชรที่เห็น2ถุงได้7 บาทกระดาษสีกระดาษกล่องใหญ่ๆครับ13 โลเลยนะ ได้31 บาทส่วนแก้ว3 โลนะครับได้3 บาทสายไฟเนี่ยสายไฟที่แบบเป็นสายไฟขาดในพวกสายชาร์จอะไรเงี้ยถุงนิดเดียวนะ 7.5 บาทอันนี้แพงทองแดงเหล็กท่อแอร์ครับทองแดงท่อแอร์ 0.1 โลได้22 บาทโอ้โหอันนี้คือแบบ กินขาดแล้วก็มีของแกะอันนี้คืออะไรไม่รู้นะผมดูไม่ออกโลกว่าได้18 บาทนะครับกระป๋องสังกะสี50 ตังค์2กระป๋อง ผ้าเบรกเหล็กผ้าเบรก10 โลนะครับ35 บาทโครงฝ้าโช้คเนี่ย5 โล38 บาทแล้วก็มีสแตนเลสแท้ด้วย มันอยู่ในห่อนะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่หนักเนี่ย1 โล 2 ขีดนะครับได้มา42 บาทรวมเป็น206 บาทก็เงินดูไม่เยอะนะแต่ว่าได้เอาขยะไปรีไซเคิล คอนเซปต์เดิมเดี๋ยวไปจัดบ้านต่ออ่ะโอเคครับทุกคนเอาขยะไปขายแล้วทีนี้ผมก็จะเหลือพื้นที่เยอะขึ้นพื้นที่ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะ อันนี้นี่สภาพมันก็จะดูโล่งตาขึ้นครับจริงๆก็ของมันก็มีไม่เยอะหรอกครับอันนี้ก็เป็นตะกร้าอันนี้ก็เป็นแบบเป็นกองๆเป็นตะกร้าอะไรเงี้ยเนี่ยก็เป็นกองๆเป็นอะไรหมดส่วนที่มีปัญหาน่าจะเป็นพวกนี้ครับพวกนี้ถ้าเกิดเคลียร์เข้ากล่องเสร็จปุ๊บจัดประเภทอะไรหน่อยครับแล้วก็ เอากล่องต่างๆเอาของอะไรเงี้ยมาเรียงกันตรงนี้แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ก็น่าจะได้ผลแล้ว สรุปคือแผนเราเป็นประมาณนี้ก็แยกของแยกประเภทเอาลงกล่องนะครับส่วนของมีประเภทอะไรบ้างเดี๋ยวผมแยกเสร็จแล้วมาแจกแจงให้ดูอีกที ไปลุย ก็ทุกคนครับตอนเก็บของเนี่ยผมมาเห็นที่หลังว่าผมตั้งกล้องไว้แล้วก็ลืมกดอัดถ่ายวิดีโอครับทำให้วิดีโอช่วงกลางเนี่ยมันหายไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่าของที่ผมเก็บเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นยังไงบ้างก็อย่างกล่องเนี้ยเปิดมาก็จะมีเนี่ยดินน้ำมันดินเหนียวนะครับที่จะเอามาปั้นเป็นโมเดลเป็นหน้ากากเลยแต่ว่าไม่ได้ทำเครื่องล้างอัลตราโซนิกเนี่ยจานนี่เป็นเขียงไม้ๆเนอะที่เอาไว้ตกแต่งจานมีแก๊สกระป๋องมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หัวแจ็คต่างๆอะไรเงี้ยครับสายไฟกระป๋องสเปรย์ซึ่งพวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่เก็บไว้ใช้ทีหลังได้ทั้งนั้นเลยเนอะหรือว่าอย่างกล่องเนี้ยครับก็จะมีปัตเตอร์เลียนมีหม้อฟองดูมีเนี่ยเตาไฟฟ้าหรือว่าแบบที่เป็นกล่องๆนี้ก็เป็น controller เป็นอุปกรณ์อะไรพวกนี้ที่เก็บไว้ใช้ทีหลังได้เหมือนกันแต่ใช้ครั้งเดียวนะส่วนใหญ่หรือว่าอย่างกล่องนี้ก็จะมีพวกแบบเนี่ยแท่งเรืองแสงมีเทปคาสเซ็ตนะครับนี่เครื่องทำซูวีมีแอลกอฮอล์ของพวกนี้ก็เป็นของที่ตั้งใจจะมาทำคลิปนะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ครับ รวมๆเนี่ยมันก็จะมีของที่รอจะทำคลิปของที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ของที่ใช้ทำคลิปไปแล้วแล้วมันเหลืออยู่หรือว่าผลงานต่างๆที่ทำเสร็จแล้วแต่ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนอะไรเงี้ยครับก็คร่าวๆประมาณนี้ครับซึ่งผมก็เก็บของอะไรเสร็จจากนั้นก็กวาดบ้านสักนิดสักหน่อยครับ โอเคครับทุกคนเคลียร์แล้วได้ประมาณนี้อันนี้ของก็เดี๋ยวรอเอาเตียงไปเก็บนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็ยังรกอยู่ประมาณนึงแต่ก็เอาของใส่กล่องหมดแล้วต้องบอกว่าผมก็รีบๆเก็บนะของมันก็ยังไม่ได้เป็นระเบียบครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบเก็บเตียงออกไปเอาโต๊ะมาลงกลายเป็นออฟฟิศสวยงามหรือว่าอะไรนะครับแต่ก็ถือว่าเคลียร์ของได้ประมาณนึงพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายของอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็ดูเป็นระเบียบขึ้นเยอะนะ นี่เดี๋ยวให้ดู before กับ after จากการจัดบ้านที่มันรกๆให้กลายเป็นระเบียบมากขึ้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนเราได้ฝึกจัดระเบียบสมองไปในตัวด้วยจากข้าวของที่รกรุงรังหยิบจับอะไรก็ไม่สะดวกพอได้รับการจัดประเภทแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเคลียร์สิ่งของที่ไม่จำเป็นทิ้งไปก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นมองไปก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรจะหยิบจับอะไรมาใช้ก็ไม่เสียเวลาถ้าไปเทียบกับความรู้ที่เรามีสิ่งที่เราอ่านมาดูมารับรู้มาถ้าเราจัดประเภทสิ่งเหล่านั้นได้เป็นระเบียบรู้ว่าเรื่องอะไรอยู่ในหมวดหมู่ไหนใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเวลาเราคิดแก้ปัญหาก็จะทำได้ง่ายเชื่อมโยงสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นเกิดความคิดสร้างสรรค์ผสมไอเดียได้สะดวกสมองก็จะปลอดโปร่งก็จะทำให้ชีวิตเราดีตามขึ้นไปด้วยและนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าได้ประโยชน์จากการจัดบ้านในครั้งนี้ครับแล้วก็หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนรู้สึกอยากจัดบ้านกันมากขึ้นแล้วก็มีบ้านที่เป็นระเบียบมีสมองที่เป็นระเบียบไปด้วยสุดท้ายยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็ดเป็ด ทีวีได้นะครับมาติดตามกันว่าชีวิตผมที่จัดระเบียบตัวเองได้ดีขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย